จากพฤษภาทมิฬถึงไทยสร้างไทย เส้นทางของหญิงแกร่งการเมืองไทย คุณหญิงหน่อยสุดารัตน์ เกยุราพันธ์ เอ่ยชื่อนี้ไปเชื่อได้ว่าทุกคนต้องรู้จัก แต่กว่าจะมายืนอยู่ในฐานะหัวหน้าพรรคไทยสร้างไทยนั้น เธอผ่านอะไรมาบ้าง เริ่มมีบทบาทในด้านการเมืองตั้งแต่พฤษภาทมิฬ ออกมาต่อต้านการรัฐประหารสมัยพลเอกสุจินดา หลังจากนั้นได้รับเลือกตั้งเป็นสมัยแรก เมื่อเข้าสังกัดพรรคพลังธรรม ในยุคพลตรีจำลองศรีเมือง เมื่อคุณทักษิณชินวัตรเข้ามาเล่นการเมือง ได้มีโอกาสทำงานกับคุณทักษิณและถือว่าเป็นมือทำงานคนสำคัญของพรรคไทยรักไทยในสมัยนั้น ต่อเนื่องมาจนได้รับโอกาสเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยในการเลือกตั้งที่ผ่านมา และออกก่อตั้งพรรคการเมืองเข้ารับตำแหน่งหัวหน้าพรรคไทยสร้างไทยในครั้งนี้
พรรคสอเสือ ไทยสร้างไทยได้สุดารัตน์ไปทำงานค่ะ เลือกพรรคไทยสร้างไทยเบอร์ 32 ค่ะ
เมื่อเจาะลึกถึง 3 เหตุผล เหตุใดคุณหญิงหน่อยจึงเป็นนักการเมืองหญิงน้ำดีคนหนึ่งในแวดวงการเมืองไทย เราสรุปได้ดังนี้ 1. คุณหญิงหน่อยถือว่าเป็นมือทำงานอันดับต้นๆ นโยบายหลายนโยบายถูกผลักดันให้สำเร็จโดยคุณหญิง ไม่ว่าจะเป็น 30 บาทรักษาทุกโรค ควบคุมไข้หวัดนก กู้ภัยสึนามิ ขยายตลาดสินค้าเกษตร เหล่านี้เป็นตัวอย่างเพียงแค่เล็กน้อยเท่านั้น 2. ข่าวเรื่องทุจริตคอร์รัปชันไม่มีให้ได้ยิน 3. เป็นคนตรง connection แน่นปึก มีมิตรมาก ศัตรูน้อยมาก ทำให้สามารถประสานงานกับทุกกลุ่มได้ เลือกตั้งครั้งนี้อาจจะเป็นก้าวแรกที่ต้องยืนหยัดในฐานะผู้นำอย่างเต็มตัวของคุณหญิง เบอร์ 32 ที่จับได้ จะสามารถพาสมาชิกเข้าไปเป็นสสได้กี่คน เราก็ขอเอาใจช่วยในฐานะหัวหน้าพรรคผู้หญิงคนเดียวที่ลงดีเบตทุกเวที